สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดวันที่ 6 ธันวาคม 2563 นางสาวรพัฒน์สร ฤทธิธนไพบูลย์หรือน้ำฟ้า ภรรยาหมอปลาเปิดเผยว่า สาเหตุที่ตนเดินทางมาหานายนิ่มเงินนาม ผู้ใหญ่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร เพราะว่าตนอยากให้ผู้ใหญ่ไปร้องขอความเป็นธรรม เรื่องคดีน้องชมพู่ จะมาถามว่าจะไปด้วยกันได้หรือไม่ เพราะวันที่ 9 ธันวาคม 2563 จะไปถามความคืบหน้าคดีกับผู้การมุกดาหาร โดยเมื่อช่วงเช้ามีประเด็นดราม่าตนร้องไห้น้อยใจที่มาหาลุงพลกับป้าแตน แล้วทั้งสองคนไม่อยู่บ้าน ทั้งที่นัดกันเอาไว้แล้ว 3 วันก่อนหน้านี้ ตนเดินทางมาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง แล้วมียูทูบเบอร์บอกว่าลุงพลไม่อยู่ ยอมรับว่าแอบน้อยใจ ตอนแรกยังคิดว่าอำกันเล่น แต่พอไปที่บ้านก็ไม่เจอลุงพลจริงๆ ในใจก็ยังงงๆ คิดว่าทำไมนัดกันไว้แล้ว ผิดนัดกันแบบนี้ เสียใจถึงกับต้องขับรถออกจากบ้านกกอกเพื่อไประงับสติอารมณ์ อย่างไรก็ตามตนยืนยันจะยืนเคียงข้างลุงพลกับป้าแตนเหมือนเดิม ถ้าลุงกับป้าไม่ทิ้งตนก่อน ส่วนคดีน้องชมพู่ตนยังให้ความสนใจ และอยากรู้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ ส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่บ้าน ตนขอคุยกับทางผู้ใหญ่บ้านก่อนว่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลากล่าวว่า คิดว่าภรรยาน้อยใจ ตนอยู่กินกันมา 5 ปี เพิ่งเห็นน้ำตาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกเป็นเหตุการณ์ที่แม่ภรรยาป่วยเข้าโรงพยาบาล ภรรยาเป็นคนร้องไห้ยากมาก เรื่องจะโกรธลุงพลหรือไม่ ยอมรับว่าตนสบายๆ เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อย นัดจะช่วยคนอื่นแล้วโดนยกเลิก หรือโดนเท เจอบ่อยมาก จะชินมากกว่า ภรรยาที่ไม่เผื่อใจ ให้ใจเกินไป เพราะคิดว่าให้ใจแล้วย่อมได้ใจกลับมา ทั้งนี้ตนได้คุยกับนายนิ่มผู้ใหญ่บ้านกกอกและภรรยาของผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะเดินทางไปในวันที่ 8-9 ธันวาคม 2563 ไปถามความคืบหน้าคดีกับผู้การมุกดาหาร การได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องคดีน้องชมพู่ หวังว่าจะได้เห็นคนร้ายตัวจริงเร็วๆนี้นายนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร เปิดเผยว่าตนไม่รู้มาก่อนว่าภรรยาหมอปลาจะมาหาที่วัด มาเจอกันโดยบังเอิญ เรื่องที่ถูกน้าแต่ฟ้องร้องตนไม่ได้กังวลอะไร เขาคิดจะฟ้องคงต้องปล่อยให้เขาฟ้องไป ซึ่งตำรวจยังไม่ได้เรียกตนไปสอบ เรื่องคดีน้องชมพู่ตนไม่ขอก้าวล่วงคงต้องปล่อยให้เป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ผ่านมามีเรื่องอึดอัดใจหลายประเด็นชาวบ้านขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ไว้ใจกัน สำหรับเรื่องคลิปเสียงที่มีคนเอาไปแชร์ก็มีเรื่องที่จริงบ้างไม่จริงบ้างจริงเป็นบางเรื่อง ตนไม่ขอชี้แจงเรื่องคลิปเสียงดีกว่าแต่อยากฝากพี่น้องชาวบ้านกกอกให้รักใคร่กันเหมือนเดิมอยากฝากยูทูบเบอร์หรือนักข่าวที่มาทำข่าวขอให้นำเสนอเรื่องจริง ไม่เจาะข่าวจนทำให้ชาวบ้านเขาทะเลาะกันเพราะบ้านกกอกยินดีต้อนรับทุกคน เรามาต่อกันที่ทางเพจดังนะคะ เพจดังได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า โป๊ะไม่ไหวไอ้สัตว์กูบอกอีกครั้งว่าวันนี้พี่น้ำฟ้า ไปเพราะความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่ แต่เมื่อวาน อีดาราเขาไปไหว้ โคตรพ่อเขาไง คงคาบข่าวไปบอกน้องมันเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยทำทีไปรับหลาน สรุปพวกมึงมันลวงโลกไม่อยากให้คดีคืบหน้า แกงเนื้อยุ่ยเลยสัตว์ อีพวกติ่งสมองพิษบูมึงต้องแยก ให้ออกนะโว้ย ระหว่างมึงมาจุดนี้เพื่อตามหาคดีหรือมึงมาเพราะ เหมาหวีเหมากล้วยถ้าตามคดีมึงแหกตาดูด้วยว่าสิ่งที่มันทำ คือมันหนีความจริงเรื่องคดีเปิดกระโหลกเถอะภายหลังโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายคนแรกคือเพจดังนะคะ เอาเงินไปจ่ายค่าแรงคนงานแล้วเอาไปมอบให้พระด้วยนะไอสัตว์ อย่าเป็นงูเหลือมแดกหมาเดี๋ยวคืนนี้กูเผาอีก คนถัดมาบอกว่าเดิมทีจะจบแบบจับคนร้ายไม่ได้ สวยๆวินวินทั้งสองฝ่ายรวยยังไงว่ากันทีหลัง ถ้าจับคนร้ายได้ไวจะสร้างเรื่องอะไรเกาะกระแสแดกกันอีกล่ะ เล่นละครกันมาตั้งนาน ตามบททุกตัว กระแดกรวบหัวรวบหางกันทั้งบาง จับคนร้ายได้ จบกันพอดี คืนนี้กูจะไม่นอน จะอยู่เป็นเพื่อนมึงนะ เขาน่าจะตีออกห่างได้แล้วนะคะ มันเป็นคนลวงโลก มันทำให้เราเสียไปด้วย ฟ้าเขาจิตใจดีไง อภัยเก่ง ผิดกับถูก ถ้าไม่เห็นหัวเขาแบบวันนี้อีก มึงก็เตรียมตัวดับเลยนะ พี่น้ำฟ้า น่าจะกลับ แต่โดนกล่อมให้อยู่ต่อเฉย งงเด้ ใช่ค่ะ พารุงตุงนาง ดาราเห็นเงิน หาเงินได้ง่าย มันไม่ยอมให้เรื่องจบง่ายๆหรอก ถ้าเรื่องจบมันก็ไม่มีที่หาแดกแล้ว เราดูออกตั้งนานแหละ สังเกตอีป้า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ตอนนี้แต่งตัวอย่างเดียว บ้านรกยังกะหนู ครัวนี่ท่าคนธรรมดาสะอาด กินข้าวไม่ลง เลยล่ะ โกหกตอแหล ไม้ตะเคียนพญานาค ว่าซาน ฮ่าฮ่า กูว่าแล้วอีแอด แฉเลย อยู่เลยจัดไปจ้า เขาโกหกพวกเรา เขาหาเงินกับ FC ค่ะ พวกเขาเล่นละครกันนะคะ ใช่ หอบอีหลานสาวดันจะให้เป็นดาราวาซาน ตาพลมันรู้เต็มอก ว่าหลานมันจะกลับมากกอกวันที่ 8 วันไปส่งที่สนามบิน มันก็ยังบอกหลานมันเลยว่า วันที่ 8 จะมารับ ไร้สด ขอโทษพี่น้ำฟ้า ทำพูดเสียงเศร้า ทำตีหน้าเศร้า เห็นแล้วอยากอ้วกใส่หน้ามันจังเลย ดูไร้สดขอโทษที่ไหนครับ เอ็กชัชวาน ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณครับ จะตามเรื่องไม้มาค่ะ ไม่ใช่เหรอครับ ไม่ต้องไปหาดูหรอกค่ะ เพิ่มยอดวิวเปล่าๆ รอดูข่าวคืนนี้ดีกว่าค่ะ ครับผม เรื่องพวกนี้มันง่าย จะตายต้องมีคนไปร้องเรียนเรื่องเงินบริจาคแล้ว ก็เรื่องไม้มะค่า ถ้าไปร้องเรียนทุกอย่างจะกระจ่างทันทีนะครับ มีน้ำตาปะวะ งานนี้ไม่น่าพลาด ฉากเรียกน้ำตา3 วิ แววมาตำรวจจะออกหมายจับใครบางคนแล้วค่ะ รอรอค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้มันหนี เพราะพี่น้ำฟ้าจะไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน ตามคดี อ้างไปรับหลาน สนุกมาก จะปกป้องพี่น้องเมีย แต่เสือกเอาหลานตัวเอง มาให้ทัวร์ลง คิดแบบไฟๆเนาะ สรุปมึงด่ากูหรือว่าด่าใคร กูกำลังศูนย์ ขอโทษ เพจดังก็ตอบกลับว่า อ้าว ด่ากันอีกหรือ ฮ่าฮ่า กูนึกว่ามันด่ากูน่ะ กรุณาเม้นไปทางทิศเดียวกันหน่อย ฮ่าฮ่า ทุยมันจะปกป้องพี่น้องของเมียมันปกป้องตัวมันเองหรือเปล่าบ้านเขามีวงจรปิดนะโว้ยถ้าไอ้พลไปจริงอ่ะมันต้องมีคนเห็นอย่าลืมนะโว้ยมีคนน่ะแอบไปติดกล้องทั้งบ้านไอ้พลแล้วก็หน้าบ้านตากับยายด้วยอันนี้กูกระซิบบอกแค่เบาๆนะโว้ยฮ่าฮ่า เบื่อติ่งดิ้นแก้ตัวแทนค่ะหาว่าคุณฟ้าสร้างกระแส เพื่อโปรโมทเพลงหาว่าคุณฟ้านัดวันที่8แต่มาวันที่6บักพลมันคงอยากดันหลานมันให้ดังให้แฟนคลับหลงไหลเพื่อจะได้ของบริจาคฟรีจากแฟนคลับมั้ง สันดานนี่ จะเป็นนาธานหรือสมพงษ์บักพลคนลวงโลก ฟาดมาหวดมาค่ะแอด มันยังหน้าด้านมึนอยู่เลยวันนี้สงสารพี่น้ำฟ้าหมอปลาสุดๆเลยค่ะ จะออกข่าวอมรินทร์ไหมนะเรื่องนี้คุณพุทธจะทำหน้ายังไงเนาะ เป็นเรานะรู้ว่าแขกจะมาบ้านเตรียมต้อนรับเก็บกวาดบ้านอาหารพร้อมแล้วใช่ไหมล่ะนี่อะไร ไปโน่นไปนี่ใช่ธุระอะไร หลานตัวอยู่หอคนเดียวมาตั้งนมนาน มาเป็นห่วงอะไรตอนนี้วะ เขาเรียกว่าคนลืมตัววัวลืมตีนบอกเลยว่าดาราเสีย FC ไปแล้วหนึ่งคน แรกๆก็สงสารนะตอนไม่มีใครมาหลังเริ่มเบื่อไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมด จะไม่รู้ได้ยังไงก็นัดกันไว้แล้ว ว่าจะลงมาวันที่6เรื่องคดีตัวเอง ไม่สนใจสนใจแต่เรื่องของหลานสมควรแล้วเหรอวันหลังอย่าหาทำเสียความรู้สึก คุณน้ำฟ้าอุตส่าห์ลงมาช่วยต่อไปนี้คุณน้ำฟ้าไม่ต้องลงมาช่วยพวกเขาหรอกพวกเขาไม่เห็นความดีของคุณน้ำฟ้าหรอกค่ะ ปล่อยพวกเขาไป ตามเวรตามกรรมเถอะค่ะ